เออ
กล่าวสวัสดีพ่อแม่น้องพ่อแม่พี่น้องนะครับปอปลาสุขุสุคนนะครับวันนี้ผมรายการ บ้านนาหากิน เหรอฮะ ครับนั่นแหละครับบ้านนาหากินนะครับวันนี้ครับเขาสิมาใส่เบ็ดใส่บ่วงด้วยครับผม ไม่ใช่กลัวพูดเดียวอะ คือไอ้เหมือน
ห่วย
ครับครับพี่น้องครับวันนี้เขาเกิดสิมา
เท่ๆสีกันนะ หลัง
ใส่เบ็ดมันบ่ครับ
เดียวกันนะ
พูดเหี้ย
จะสิถือไว้ใส่หรอ
กูต้องมาพูดเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ข่อยเนี่ย อ่านออกก็ข่อยเนี้ย
อันนี้ก็ขี้ไก่เดือนครับคุณมาจากหลังบ้านจ้า
เออนี่คือไข่เดือน ไปเลย
แซ่บๆครับเจ้าเคยเห็นเจ้านั่นกินบ่
กันบ่ได้ปลาก็สิทอดขี้ไก่เดียนนี่แหละครับกิน
ไปยังข้อหนึ่งว่าขี่ไก่เดือนครับ
มันอยู่นั่น ยังไง
ฮะเอาถ้ามันก็บ่เหม็นก็ขี่ไก่ครับ เราก็ตอบไข่แม่ ข้าบ่บอกเลยเอ้า พระเจ้าสูบตามานะครับ นี่ครับต้องการสิแบบเบ็ด ยัดเบ็ด
ค่อยคนใจดี ไปต่อไปครับ
ไปครับ มันเป็นแบบจังหวะแบบธรรมชาติเนี่ยแบบบ่ได้
แค่ไหนวะ
ลอง ดูไหม
ลองครับ
เอ้ยเดี๋ยวเขาต้องมายามตอนไหน
ประมาณทุ่มกว่า
เฮ้ยยังบ่ต้องอาบน้ำ ครับ
มาหลายรายการอยู่มาต้องกับหลาย โอ้ย
เอาใช่
เรื่องนี้
เราก็อยากแบบเดี๋ยวว่าตั้งว่า เอาละครับเอาขึ้นไปใส่น้ำใส่น้ำเสือใส่ตาแบบ
งั้นครับกันน้ำ
เค้กเดือนต้องเลือกพันธุ์บ่ครับ
เลือกครับผม
เอาพันธุ์ไหนครับ ฮะเอาพันธุ์ไหน
มันมีพันธุ์หยังแหน่ก่อน
โกเด่นโกเด่นมีบ่กี่เดือนนี้มันโกเด่นนะ
มีอยู่ อันนี้เขาสิเป็นพันธุ์ล็อกไฟเลยเด้อครับ
<laughs> คือสีเฮาดีอ่ะ มันเฮาบ่ครับนี่มันต่อเจ้าบ่
บ่ว่าแล้ว น้ำไหม
มันคือจำแตกเลย
ร่างโตนี่ก็ดึกดึกดึกเลยเลย เวลาตีกัน
เออ
เดี๋ยวขอยยางไปก่อนเด้อ
แต่ลองเรียกจะเข้า
นี่นะครับผมใส่ ไว้จังซี่ละ โอ้ยบ่ยากจะแม่นหลาย
หาเรื่องเดี๋ยวไม่ขึ้นสิ
พ่อใหญ่นั่นกับ
เออไม่ใช่หนันไว้อ่ะ
ไม่ใช่เหล่าขาวซะเลย
มันสะดุ้งเลยอ่ะ
อันเจะเสือว่าไก่บินได้
พ่อใหญ่เหล่าขาว
เจะเสือว่าไก่บินได้
กินได้
เนี่ย
ย่างดีๆก็ใส่เอ้าคุณเด็กลงไป
เคยใส่ว่าเป็นนะ มันเคยบ่เป็นว่า
เกาะที่ว่าบ่เคยนอนอยู่ท้องเลย บ้านเฮา บ้านเฮาโคตรหลายเนาะ
โอ้ยใจมันใจมัน
เขาเห็นหอยสีทองเขาว่าแบบเป็นหอยแบบอันนี้ด้วยดิ แบบหอยไหดวงไหม
ได้ยังครับเนี่ย
หอย
กระปูครับ
หอยสีทองนี่ขายคู่หนึ่ง50กว่าบาทเลย
ให้ตัดออกให้แน่เด้อ
เอ้ยเออคู่หนึ่ง 50เด้อเนาะ
ตัดให้ยัง ตัดให้ยัง ตัดให้ยัง
เอา
เนี่ย
เว้าบ่ดีกับท่านผู้ชมเนาะ
จะว่าไง
เว้าแวกหน้าแวกหลัง
ไม่ว่าไง
นี่ไหม นี่แหละค่อยว่านี่เป็นตามีปลาดุก
อันนี้มันสาด้วยวะ
อันนี้ก็มีคนใส่อยู่ในหมดนั้น
ซาบ่วะ
บ่แม่นนะ เขาปลูกไว้เด้นั่น
นี่ละ
เซนเซอร์อยู่
แม่นยังเดี๋ยวนี้
หยังหนูเอาใส่เอา
อัน
อันนั้น มีสาระบ่นอน
หาข้อทิมหัวประเดี๋ยวที่เฮียขยะบอก เรื่องเสียงจะว่าจะเห็นเครื่องบินนะ
อัน
เอาหัวมันจุ่มลงอันนี้เท่
หาขวามันกับล่วงหนัก สาธุอย่าให้น้ำท่วมให้ ปลาคอใหญ่คออย่างนี้ ไปคอให้ออกไปแล้ว
เนี่ยน้อยขอใส่
โอ้ยบ่ไปเด้อ
เอ้ยกูเฮ็ดทางไว้แล้วเด้อ นี่นะครับเฮาก็สิใส่ขี้ไก่เดียน
ปามปาม มึงยืนทำอะไรตรงนั้นนะปาม มึงยืนยัง ปลาขวดได้ปะ เดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยว ถามกันเดี๋ยวเขามา ไม่ลืมดอก นะครับผม
นี่แหละครับซ้ำนี่ละ
นี่ครับ
ปักลงไปเลยบัดนี้
เอ้ยอ่านผู้ ใดกูเบ็ดมื้อนั้นมาแม่งเบิ่งอันนี้สิ
ขวดให้มันแปลนๆจักหน่อยครับ พอปลาดูดมาได้
จ้า
แล้วก็เฮาสิได้ยามง่ายนำ
จ้า จ้า ผู้ใดกูเบ็ดมื้อนั้น จะเบิ่งสาย
เฮ้ย
บ่แม่นปีเตอร์สิ
จากแล้ว ดึงปลาจนหัวขาดเนาะ
ดึงไปให้ดึงหาเนาะหัวขาดเลย
นี่ครับทางผ่าน
เอานะ ใส่หยาใส่ซาว่านี่ดึงออกยากโพด
ไปครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้นะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับบ้าน ผมไม่มีดอกครับมูเครื่องดอกเครื่องบินนะครับมีแต่ไฮ่หน้าไฮ่หน้าอยู่แล้วครับ เดี๋ยวนี่คือทางผ่านนะครับ เนื้อปางผ่านครับ
โอ้โหหอมห่วยๆเลย
อะไรครับอะไรเนี่ย
นี่ของมันมาเลย
ขอดูหน่อย
ผักกระแยงครับ
ก็ต่อผักกันแย่งกัน
อันแม่นอยู่บ่
เอาไปทำอะไร
เอากันแง่อีกแล้ว
แม่นเบิดก่อนแล้ว
แต่บ้าน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีหลี
เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว
ใช่ก็ว่าจะได้
เอออันนี้แม่นอันนี้แม่น
ของแท้ แต่อันนั้นบ่ฮู้กินเลย
นี่ครับพี่น้องเขาเห็นกระปูแล้วครับ ฮะ
มึงคือบ่หนีบ
เขาเลยหลายรอบแล้วอันนี้
มึงคือบ่หนีบ
นี่ครับผมกระปูนะครับผม นะครับ
โอ้
เอามึงลงไปว่ะ
อันนั้นมึงไปไหม
มาบ่
เจ้าก็ไปปักให้มันกินอย่าง
อันปลา
เอ้ากับปักปลาเนาะ
บ่แม่นดอกกระปูมันสิตอด
เออ
กระปูตอด
ก็ปูจอดเมียเบิดอ่ะเอาอันนั้นสิ
เออ กูบีบคอมึงได้
<laughs> เจ้าคือเก่งกับกระปูแท้บัดคนเจ้าคือแลน
มาถึง ลาวา พ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย
เขายัง <laughs>
เราก็เดินตาม
มองนี้คือจัง
เข้ากับมาไกล
เจ้ากล้าใส่บัวกล้วยวะ
เอาบ่ล่ะ
หาเที่ยวได้
จักอัน หามันได้ปลาซิวให้ผู้ใดวะ
เบ้น
อ๋อ
ใช่ ได้ขี่ว่านี่
ได้เบ็ดกำขึ้น ได้เบ็ดกำขึ้นนะได้บ่ได้เฮียนำนะ
เอ้ยเรียนบ่เรียนบ่บ่
โรงเรียนเฮาอะ
ถึกบ่
เออเออว่ะ
โอ้
จมน้ำ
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 เหี้ยมดกัด
คิดเห็นตอนแบบเขาลงสตอรี่บ่ ยังบาม
แม่งบอกเป็นตาย้านเลย
ยังบาม
บ่ได้ บ่ได้
บ่ลงเลย
ตกหลุมนะ
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
อิหยัง
ไปอ่านตัวบกคุยเลยมึง
เอาอยู่เป็นหยัง
น้ำมันคือบ่ใสวะ
เจ้าว่าน้ำใสตินี่
อันจะย้ายไปใส่เทียบเบ็ดมันหาย
เอาบ่เว้ย
ไปบ่ฮัม
เห็นไหม
อุ้ย
ฮะไกล เอามา เป็นกี่บุญบังไฟมา เป็นมาห่วย มาเล่นบุญบังไฟ
เอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เออแกยังว่ามันตา
หาอีหยังโอ้ยตำหนินึง
เอาใส่ขอบมันน่ะ
อ้าว ใส่อันเดียวพออันเดียวเบ็ดหาย
อันนี้มีแต่ยาจังสิ
ยายังดูนี่ หายไป
เออแล้ว
อันนี้ผู้ใดสิเล่นเอา
เอาใส่ไป
ผู้ใดสิเล่น
เพราะเรา
เอามันไม่หยัง
เขายานเบ็ดหาย
เขียวบ่กล้าเล่นไว้
โอ้ย
ขยานขอยได้เห็นยังพี่เล่นพี่เล่นนะ
มันสิหายยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยข่อยมาซ้ำนี่นะ
ได้แท้ๆแล้วนั่น
ได้ไหมครับได้ขี่
คนอันนี้เต็ม
สงคือหลายน่ะเจ้าเก็บกินอยู่เลย
คลิปนี้ถ้าจะลงแค่คืนเดียว แป๊บเดียว30 ล้าน ดังกว่าเพลงลิซ่าแน่นอน
ว้าว
ฝากให้เขากดติดตามกดแชร์นำตัวเนาะ
บอกฝากเขาเจ้าตัวนี้
ฝากพี่น้อง โอ้ยยังมักกะไรถือใจกระแส สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเฒ่าฮักนา Channel นะครับ วันนี้มาพอพี่พอน้องคือเก่า
ดูแลภาพ
เป็นได้เป็นได้
ยังเป็นแม่เลยเว้ย เป็นห้างเลยวะ
ห้างเรา
เป็นยังครับ
หมดแล้ว